สวัสดีครับพอกับผมป๊อปเสียบครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดโทรศัพท์ครับบ่ได้ซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่สิพามาเปลี่ยน ลู่ลู่ ตูดตูดตูดสายชาร์จนี่ครับตูดมันเสียบสายชาร์จมันหลวมครับยามลางเทื่อกับเข่าลางเทื่อกับบ่เข้า เสียบไปก็หลวมององนะครับทำความสะอาดแล้วบ่หายเฮาสิมาเปลี่ยนตัวนี้ จัดมานะครับ อ่ะผมมาเริ่มเลยปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องเรียบร้อยเอาก็จิ้ม ไปซิมออกนะครับ แล้วก็ขันตูดสองตัวนะครับเนี่ย เป็นน็อตดอกจันนะครับ มืดปะ โทรศัพท์กล้องบ่ดีนะครับ ขอโทษขออภัยเสียงอาจสิบ่ชัดภาพอาจสิบ่ใสนะครับ มือก็อาจสิสั่นๆ พอดีเป็นช่างมอเตอร์ไซค์ที่เฮ็ดโทรศัพท์ได้นิดหน่อยนะครับ เป็นน็อตดอกจันสองตัว แล้วก็ นี่ครับ ใส่เล็บจิ้มๆจักหน่อยหรือใส่แผ่น อาจจะบ่คล่องนะครับ สั้นๆนิดหนึ่ง ใจเย็น นั่งเครื่องก็ออกง่ายนั่งเครื่องก็ออกง่ายนะครับเพราะมีกาวนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัด ออกมาแล้วนะครับ พยายามจะให้เมืองแบบชัดๆแต่ว่าก็ อาจจะมืดแน่อาจจะไม่ชัด นี่เขาอีถอดหน้าจอนะครับ เป็นน็อตสามแฉกนะครับ นี่นะครับน็อต สามแฉกนะครับ อีกหาตัวนะครับเดี๋ยวตัดผ่ามาตอนขันแล้วเลยครับ นี่นะครับน็อตออกเรียบร้อยแล้ว กินนิดนึง นี่ครับเอาแผ่นนี้ออก ถอดสายแพร่หน้าจอนะครับ ใช้เล็บ หน้าจอออกมา หน้าจอเราต้องยกแผงตูดเนี่ยนะครับออก สามแฉก มาครับตัดภาพไม่ที่ได้ขันออกยากกับสามแฉก หัวหมุนหัวหมุน เล็กออกครับผม ก็ แกะตัวนี้ออก เล็กบ่ค่อยมี นี่เป็นที่แขกนะครับผม น็อตที่แขกขัน นี่นะครับ มีแขกขัน อันนี้ตัวไซซิมนะครับแล้วก็นี่ เป็นน็อตที่แขกนะครับเดี๋ยวตัดภาพมาตอนขันน็อตเต็มหมดเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลา มาครับเอาค่ายน็อตออกแล้วเอาแผ่นเหล็กออกแต่ว่าค่ายน็อตยังไม่ทันหมดเลยครับ นี่เป็นน็อตแขกนะครับค่ายออกมาครับแผ่นเหล็กนี่ออก นี่นะครับ เยอะมาก จะติดกาวนะครับบางอันมันก็มีกาวนะครับมันจะแน่น นี่ตัว น็อตเยอะครับผมตาไล่มาแล้วครับตอนนี้ น็อตถ้าต้องแยกกันไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าน็อตมีหลายตัวนะครับ น็อตเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวตัดภาพมาใหม่ครับน็อตเท่านี้หมด นะครับ ขันน็อตออกซะเยอะเลย น็อตเยอะมาก เราต้องว่างเลี่ยงไว้ตรงเขาขันออกนะครับเพื่อจะจำได้นะครับเดี๋ยวจำว่าได้งานเขา ว่าโอ้โหเยอะจริงๆ ตรงนี้นะครับ ถอดกับถอดง่ายนิดนึง อุปกรณ์บอ นี่ ถอดยากนิดนึงนะครับ โอ้เยอะมากเลย ต้อง เบาๆ นี่นะครับ มูเนเล่ครับผม <laughs> ค่อยๆถอดนะครับ น็อตก็เยอะ ติดกาวนะครับผม ติดกาวสองหน้า อืมนะครับ เยอะมาก มือก็จะสั่นๆหน่อยนะครับสั่นๆหน่อย น็อตยังบ่หมดอีกอยู่ น็อตยังไม่หมดเลย ถอดตรงไหน ใส่ตรงนั้นนะครับ ติดกาวสองหน้า นี่ครับเหลืออีกสองตัวในนี่ เดี๋ยวขออนุญาตขันก่อน มาครับหลังจากทุลักทุเล นี่ว่าจะออกมานอกจิ้ม นี่นะครับเป็นแผ่นออกมา น็อตสองตัวท้ายอยู่นี่นะครับเป็นแฉกนี่นี่อยู่ตรง ออกมาแล้วนะครับ โอ้ น็อตเพียบนะครับผม ทั้งน็อตทั้งอุปกรณ์ แล้วขออนุญาตทำความสะอาดก่อนนะครับ ตัดผ่ามาตอนใส่เนี่ยนะครับ มาครับ อันนี้เก่าไว้เราใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเหมือนที่เราถอดออกมานั่นแหละครับ การใส่ต้องใจเย็นๆต้องจัดท่า จัดท่าทาง ยากนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเฮาบนมืออาชีพนะครับผม จัดท่าทางกัน เข้ายากนะครับ เพราะว่า บ่คุ้นเคย เดี๋ยวขออนุญาตจัดส่งนะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา มาครับถือว่าที่จัดส่งเขา คน คนบ่เคยเฮ็ดเปิดซิ่งเปิดซิ่ง แนวสร้างสอมมอไซค์มาเฮ็ดโทรศัพท์กันสั้นๆนี่ครับของเก่าไอ้ ที่นี่ก็ใส่น็อตแฉกนี่ครับสองตัวซื้อนี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขันน็อตเลยนะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา มาครับผมเฮาใส่เลี่ยงอันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราตัดภาพมาให้เบิ่งเป็นช็อตเป็นช็อตมันจะมืดแล้วครับเดี๋ยวว่าท่านนี่ใส่กระดิ่งเลยครับที่นี่ นี่ครับเข้าไป เข้าไปแล้วก็ขันน็อตนะครับผม เดี๋ยวเราตัดภาพมาตอนขันน็อตแล้วครับ มาครับคำแล้วนี่นี่เขาเอิ้นกระดิ่งเขาก็เอิ้นกระดิ่งน้ำขันไปเรียบร้อยครับอันนี้เป็นเอิ้นมอเตอร์เขาก็เรียกมอเตอร์มา ใส่กันเข้าไปครับ จะมีที่เสียบอยู่นี่นะครับนี่ เสียบมันอยู่ ใส่เข้าไป แล้วที่นี้เขาก็ดี ขันน็อตนะครับอีกสามตัว เดี๋ยวตัดภาพมาตอนขันน็อตสามตัวนี้แล้วเลยครับ มาครับมอเตอร์ใส่เรียบร้อยขันเรียบร้อย ฝานี้เขาก็ปิดเรียบร้อยทีนี้เขาใส่ตัวเล็กนี่ครับ เล็ก แล้วขันน็อต หัวแฉกอีก นี่ครับสี่ตัว ห้าตัวครับผม เดี๋ยวเขาสิว่าได้ขันในเมืองนะครับมันมืดแล้วเดี๋ยวท้ายเป็นช็อตๆในเมืองเราตอนใส่นี่ใส่แผ่นเหล็กแล้วก็ขันน็อตนะครับเดี๋ยวตัดภาพมาอีกที่ครับ อ่าครับใส่เหล็กเรียบร้อยให้มันใส่ตัวใส่ซิมนะครับ มืดนะครับกล้องก็บ่ดี ต้องขอโทษขออภัยนะครับห้องอ่านจะไปถ่ายให้มันยาวๆนะครับตัดมาเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับ ถึง นี่ครับของรอ จะใส่ซิมการ์ดนะครับผมนี่นะครับ เราที่ขันน็อตนะครับเป็น หัวแฉกคือกันนะครับ เราที่นี่แผ่นล็อก นี่นะครับแผ่นล็อกใส่ตรงนี้ แต่ว่าเราต้องเสียบไอ้อันนี้ก่อนนะครับ นะครับเราก็ใส่แผ่นล็อกเดี๋ยวตัดมาตอนขันน็อตแล้วอีกครับ นะครับประกอบเรียบร้อย เหลือแต่ใส่หน้าจอครับผมอันนี้ขั้นตอนใส่หน้าจอ ใส่กับบ่ยากครับหน้าจอ บ่ได้ถ่ายกล้องบ่ดีนำครับผม กล้องที่ถ่ายบ่ดี สายเขาก็เอามันตรงแล้วเขาก็ กดเข้านะครับ นี่นะครับเอาให้ตรงแล้วก็ค่อยๆกดเข้านะครับ นี่ มองไม่เห็น นี่นะครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ใส่แผ่นเหล็ก นี่ครับผม แผ่นเหล็กแล้วก็ ขันด้วยน็อต หัวสามเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวตัดภาพมาตอน ประกอบขันถ่ายเลยครับ เป็นคำมับเลยครับนี่ประกอบประกบเขาเรียบร้อยแล้วขันตัวสุดท้าย สอดใส่หู้ครับนี่สองตัวยาวสุดท้าย จนว่าคำครับผมว่าให้มึงทุกช็อตให้มึงเทละนิดเทละน้อย เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันตอนชาร์จเลยครับผม มาครับขันเรียบร้อย มาเทสมันกันนะเข่าปะ ฟีดเปียแท่งหู้กับว่าเข่าครับผม โอ้ นี่ครับเห็นบ่บ่หลวมเลยเนี่ย โลกเลยล่ะ นี่ เรียบ พี่มันหลวมอยู่พี่ นี่ครับนี่ เทสสายมา นี่นะครับ นี่ไม่มีหลวมแน่นเอียกเลยตูดเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยน ไอตูด ไอโฟน นะครับ เปลี่ยนไอเขาเรียกยังก่อนดูชาร์จนะครับผมสายแผ่นชาร์จนะครับผม ไอโฟน สิบเอ็ด นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและชมคลิปนี้อาจจะบ่ชัดนะครับกล้องบ่ดีนะครับคำพร้อมบ่ได้ถ่ายเห็นมึงยาวๆครับต้องตัดเป็นช็อตๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ